สถาปัตยกรรมภายนอกของสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินสามยอด ที่แยกสามยอดถนนเจริญกรุง มีความงดงามสะดุดตา แต่ไม่แปลกแยกจากสถาปัตยกรรมของอาคารโดยรอบ เสาสถานีและพื้นที่จำหน่ายบัตรโดยสารนำรูปทรงและลักษณะของซุ้มประตูสามยอดในอดีตมาตกแต่ง สื่อถึงประวัติศาสตร์ของบริเวณนี้ ส่วนภายในสถานีติดตั้งภาพถ่ายโบราณ และประวัติความเป็นมาของพื้นที่ เพื่อเป็นเกร็ดความรู้ โดยใช้สีโทนเหลืองอ่อนเป็นหลัก สอดคล้องกับสถาปัตยกรรมโดยรวม ยกเว้นเพียงพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้ามหานคร สายฉลองรัชธรรม จะแซมด้วยสีม่วง ตั้งแต่ผนัง เพดาน และแสงไฟ แสดงความเป็นพื้นที่ของสายฉลองรัชธรรม นับเป็นสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินที่เรียบง่ายแต่งดงาม